โอเคนะครับผมต้องกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาบังเช่นเดิมนะครับผู้ชมนะหรือว่าบังพีสล็อตนั่นเองนะผู้ชมนะวันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม สาวคาบอยนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบเก้าร้อยนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับก็ผู้ชมช่องของบังพีใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา คือคลิปล่าสุดที่เราทำไปก็เป็นเกี่ยวกับ Luxury ป่ะหรือว่าอะไรไม่ใช่ Luxury ดิเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นเกมอมยิ้มอยู่ที่ค่ายอ่าพาราแลกหรือว่าพาราแลกเกมมิ่งนั่นเองนะผู้ชมนะหรือว่า พี พี นั่นเองนะครับผมก็ ไม่ได้อะไรนะซื้อ free game ตัวที่แพงที่สุด <laughs> แต่ไม่เหลืออะไรเลยนะผู้ชมนะแต่ว่ามันไม่ได้จริงๆนะไม่ขึ้นเลยนะผู้ชมนะต่อให้แบบมีคูณมารอแต่ถ้ามันไม่แตกก็คือนั่นแหละครับคือจุดจบของเรานั่นเองนะผู้ชมนะวันนี้ก็มาลุยกับมาลุยที่ พี จี Soft นั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบเก้าร้อยนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะเจ้าไว้คลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆได้ดูทุกคนเล่นตามเด้อ <laughs> มาจัดเลย bet เก้าร้อยเขาว่าเป็น bet ที่ก้าวไกลก้าวเจริญนั่นเองนะผู้ชมนะหรือว่าเก้าโอ้โหมา ไม่พูดละ bet ห้านี่แหละ ไม่พูดแล้วนะเอา bet ห้านี่แหละค่อยๆขยับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดทีละนิดมันจะมี soft ของมันอยู่แล้วนะผู้ชมนะปืนมา ไม่มาไม่เป็นไรสามสิบหกบาทก็เอาแม่ไม้แรกมา เจิมไปเลยครับไม้แรก <coughs> ถามว่ามันได้ไหมมันดีไหมถือว่าโอเคนะผู้ชมนะมา ลุย โอเคนี่หมายความว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้หรือเปล่า <laughs> มาลุยนะครับผู้ชม เอาใจช่วยกันหน่อยแล้วกันนะ มันต้องมีของเราสักวันน่ะ ที่เราแบบจะฟื้นเป็นเป็นไทยนั่นเองนะผู้ชมนะคือผมที่ผมมาแค่เก้าร้อยวันนี้ก็คือผมอยากจะดับทุกข์ไอตัวที่มันโดนซื้อ scatter ตัวที่แพงที่สุดไปแล้วเองนะของช่องเลยนะผู้ชมนะคือเหนื่อยจริงๆนะเอาตรงๆผมลุ้นแบบ ผมว่าเงินหมื่นหนึ่งไปทิ้งง่ายๆเกินไปอ่ะช็อตนั้นน่ะ ดีไม่โดนเมียทุบหัวนะครับผู้ชม <coughs> เนี่ยหรือเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ย ก็เป็นซะอย่างนี้ไง โอ้โห <coughs> สามร้อยได้ร้อยกว่าบาทไป ค่อยๆขยับไปลูก ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับแต่ก็เริ่มจะซีเรียสแล้วตอนเนี้ย <laughs> สี่สิบเจ็ดบาทครับ เดี๋ยวผมจะลองซื้ออีกไม้หนึ่งนะครับ ถ้าไม้หนึ่งไม่ได้นี่ ไม่ไหวนะ สองคลิปติดนี่คือแบบ หนักเอาแบบหนักเลยนะ สองคลิปติดอ่ะ อุ้ย คูณแปด เก้าร้อยหกสิบ สวย มา ได้อยู่ หนึ่งพัน ครับผู้ชม คูณสามสิบสองอีก หกร้อยสี่สิบ มาดิ พันเจ็ด มาดิ เบ็ด เบ็ดห้า กูพันเจ็ด มาดิ มึงมาดิ กำไรทุนเก้าร้อยมาดิ กำไรพันกว่าบาทครับตอนนี้ มา มึงมา <coughs> ให้มันรู้จักคำว่าบังพีหน่อยก็ได้ บังพี แค่นั้นแหละ จำชื่อไว้ อืม รู้จักไหมสุลต่านอ่ะ เออ <coughs> รู้จักหรือเปล่าคำว่าสุลต่านอ่ะนะ มา อู้สวยวายสวยวายสวยมากวายสวย อู้ทำไมมาน้อยเจ้ อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าแต่ตอนนี้คือลุ้นไหลนอกมันหนักกว่าธรรมดาอีกนะ เอาตรงๆมะ ลุ้นไหลนอกนี่ดีดีกว่าซื้อ scatter อีกนะ ปืนแถวแรกมา ปืน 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 โอ้ยังได้อยู่ ปืน ปืน คูณสิบหก ปืน ปืน <laughs> มาเร็วมา ยังได้อยู่มาดิเจ็ดร้อยยี่มาดิมาลุ้น scatter ด้วย มาดิ มา มา โอ้ไม่มาครับผู้ชม โอ้โห แต่ว่ามีวายรอนะ แต่ไม่ได้ โอ้ไอเวน มาให้หน่อยก็ยังดี โอ้ได้ปืนอยู่นะเมื่อกี้น่ะ แต่ถ้าไอตัวหนักสุดก็น่าจะเป็นไอคูณสามสิบสองป่ะ เออ เนี่ยซื้อ scatter ไปรอบเดียวเองนะ ถือว่าดีอยู่นะ ผมซื้อไปแค่รอบเดียวนะตอนนี้ scatter เจ็ดร้อยสามสิบแปดครับเหลือสี่รอบมา อู้ไหลนอกมา ช่วงนี้ผมบอกเลยขึ้นจัด ขึ้นแบบจัดๆนะครับ ทายพายุ โอ้ไม่ไม่มีพายุว่ะมาเดี๋ยวกูจัดให้อีกไม้หนึ่งมา มา โอ้ย จัดให้อีกไม้หนึ่งก็นู่นเลย bet สิบเลยก็ได้อ่ะมา ผมไม่ซีเรียสนะ ผมบอกไว้ก่อนผมไม่ซีเรียสนะ ผมมาเก้าร้อยตอนนี้กำไรพันห้านะครับ กูไม่ซีเรียสนะ ถ้าเกิดได้ไม้นี้ก็คือหยุดเหมือนกันนะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าหยุดแน่นอนนะ โอ้โห คุ้มละ วันนี้ได้มันละ แต่ว่าคือวันจริงๆวันนี้คือผมตั้งใจที่จะมาหลบไอ้เงินหมื่นหนึ่งที่เราเสียไปด้วยนะครับ คือจะให้มันกินไปอีกรอบแล้วว่า แล้วว่าอีกคลิปเราจะมาทุ่มนะครับผู้ชมนะ เออ อีกคลิปเราผมตั้งใจว่าจะมาทุ่มนะครับผมสองร้อยสวยมา ขยับมา ซื้อไปเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ เอาทุนก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวเอาทุนคืนก่อน คือมันเป็นกำไรที่เราอ่าเล่นมาด้วยแหละนะครับทุกคนนะ วิ ขอหน่อยดิ อย่าทำตัวได้เกียรติไว้เฮ้ย scatter นะเฮ้ย ซื้อไปเจ็ดร้อย ไอเวน โอ้ไม่มาว่ะ กูคาใจเหมือนเดิมว่ะ bet คู่นี่มันไม่ขึ้นจริงๆเว้ยเฮ้ยมันต้อง bet คี่เว้ยเฮ้ย มันต้อง bet คี่เว้ยเฮ้ย ถึงจะขึ้นนะ มา มาโอเคไหมเออ ขวดเหล้าเออมาคูณแปดมาสวยลูกมาสวยคูณสิบหกมาดิมาห้าร้อยยี่สิบแปดมาเอาดีสามสิบสองมาดิมา มา บอกแล้ว bet คู่มันไม่ขึ้น bet คี่มันขึ้น แล้วแม่ง bet สิบด้วยนะกูน่าจะกดค้าง bet สิบไปยิบหาย ถือว่าได้อยู่แหละมะ จบสิบรอบนี้ก็น่าจะหยุดนะครับทุกคนกูหยุดแน่นอน scatter แม่งไม่เข้าเลยชิบหาย เอาสักเจ็ดร้อยหกร้อยได้ไหม ถ้าได้หกร้อยคือดีนะ ดีแบบดีเลยอ่ะคือกูไม่ต้องซื้ออ่ะเอ้ยคือกูหยุดได้เลยกำไรสามพันเลยคลิปนี้ <laughs> กำไรสามพันเลยนะเอาจริงๆ เออ โอ้ไม่มาว่ะทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรนะผู้ชมนะคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะทุกคนนะก็ได้ราวๆมาประมาณอ่าตีไปเลยประมาณ สองพันสี่ร้อย นะผู้ชมนะก็ถือว่าคุ้มนะครับในการที่ผมกลับมาซ้ำคาร์บอยนั่นเองนะผู้ชมนะกับสำหรับบังพีนั่นเองผู้ชมนะก็โอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้บังจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับเข้ามาชมช่องของบังใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ